เจ๊ครับเรื่องข่าวกระทิงป่าผสมพันธุ์กับแม่วัวที่เจ๊คุยให้ฟังไงนะ
อ่า จ้ะ
ผมสนใจมากไงผมเลยไปหาข่าวมาอ่านดูครับปรากฏว่ากระทิงตัวนี้เนี่ยนะมาอยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรได้เกือบสองปีแล้วครับแต่ที่ผมสงสัยเนี่ยนะฮะคือปกติกระทิงป่าเนี่ยนะมันดุร้ายไงแล้วชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อนกันเหรอครับเจ๊
ใช่ จ้ะ เจ๊จะบอกให้นะ คำว่ากระทิงป่าเนี่ยน่ากลัวดุร้ายทุกตัว
อืม
ใครๆเจอแบบมันก็แบบมีความเกรงขามมันนะมันน่ากลัวแต่ตัวนี้มันใจดีอะ
น่ากลัวไง เฮ้ยจริงเหรอครับเจ๊ตัวนี้มันเชื่องเหรอฮะ
จริง มันเชื่องมากอื
อืม
มแล้วสันรู้ไหมว่าเวลาชาวบ้านข้างๆเนี่ยเขารู้นะเขาก็ส่งแม่งัวกันมาเต็มไปหมดเลยเพื่อให้กระทิงป่าตัวนี้นะมาผสมพันธุ์
เขาอยากได้ลูกอ่ะดิใช่ไหม
ใช่ใช่อยากได้ลูกผสมไง
ตรงลูกเนี่ยที่ผมก็สงสัยครับเจ๊ครับว่ากระทิงป่าเนี่ยนะครับผสมพันธุ์กับแม่วัวได้จริงๆเหรอครับแล้วผสมกันออกมาเนี่ยลูกผสมเนี่ยจะหน้าตายังไงครับแล้วในโลกเนี่ยเคยมีแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าแล้วที่สำคัญนะเจ๊
ฮ่า อืม
กระทิงป่ามันตัวใหญ่ไง
ใช่
เวลามันมาทับแม่วัว
ใช่
แม่วัวไม่ตายแหละครับผมสงสารแม่วัว
สงสัยแล้วก็สงสารตลอด
สงสารอ่ะ
ไปดูของจริงกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย
ช่วงสงสัยใกล้ตัว
ฮือฮากระทิงป่าลงจากเขาเข้ามาผสมพันธุ์วัวบ้านออกลูกนับสิบตัว สงสัยใช่ไหมล่ะครับเจ๊ว่ากระทิงป่าจะมาอาศัยอยู่กับวัวบ้านได้อย่างไรจะไม่ขวิดกันตายหรือยังไงเนี่ย และที่สำคัญกระทิงป่าจะสามารถผสมพันธุ์กับวัวบ้านได้จริงหรือ แล้ววัวที่ออกมาจะมีลักษณะอย่างไรหน้าตาจะเหมือนพ่อกระทิงป่าหรือจะเหมือนแม่วัวบ้านกันล่ะครับเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเจ้ากระทิงป่าตัวเป็นๆ และนี่ล่ะครับกระทิงป่าตัวที่ฮือฮาไปทั่วชุมพร กระทิงหนุ่มตัวนี้มีอายุประมาณ ห้าถึงหก ปีรูปร่างสูงใหญ่มีขนยาวตัวสีดำหรือดำแกมน้ำตาลบริเวณตรงหน้าผากและครึ่งล่างของขาทั้งสี่เป็นสีขาวเทาๆหรือเหลืองอย่างสีทองทำให้มองดูเหมือนวัวตัวนี้กำลังสวมถุงเท้าอยู่และผิวลำตัวมีลักษณะมันเลื่อมเกิดจากคราบน้ำมันในเหงื่อซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสัตว์ชนิดนี้เลยล่ะครับเจ๊ ด้วยเหตุนี้เราจึงมาหาคำตอบกันที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรแห่งนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบกับเจ้ากระทิงป่าที่ลงมาเกี่ยวแม่วัวสาวนั่นเองครับ
คือกระทิงตัวนี้จะมาอยู่ได้ประมาณเกือบสองปีครับผมทีนี้ผมได้สอบถามก็บอกว่าน่าจะมาจากน้ำตกหงาวจังหวัดระนองครับผมคาดเดามาว่าสัตว์ป่าโดยนิสัยเขาแล้วเนี่ย ตัวผู้ที่อยู่กันหลายตัวเนี่ยมักจะถูกเขี่ยออกจากฝูงคือ ถูกตัวอื่นที่แข็งแรงกว่าอะไรกำจัดนะฮะจากฝูงอะไรพวกนี้ครับ เลยเขาก็หนีออกมาคือเขาจะเคลื่อนย้ายไปบริเวณสวีก็ไปมาแล้วหลังสวนก็ไปมาแล้ว สุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่นี่ตอนแรกมานี่ก็ดุเหมือนกันนะฮะ ดุเข้าใกล้ๆก็ ดูแล้วจะดุแล้วก็ตื่นทีนี้พออยู่ไปอยู่ไปใกล้ชิดกับคนที่เขามาเฝ้าดูบ้าง เจอวัวพื้นบ้านเจอวัวเลี้ยงของชาวบ้าน เขาก็นิสัยก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเชื่องขึ้นนะครับ
และสำหรับสาเหตุที่เจ้ากระทิงป่าตัวนี้ลงฝูงลงมาอยู่ที่วิทยาลัยแห่งนี้ไม่ยอมไปไหนก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเจก็เพราะพื้นที่บริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์มีทั้งแหล่งน้ำและแหล่งอาหารนั่นเองครับ แต่สาเหตุที่เจ้ากระทิงเกิดอาการเปลี่ยวมาอยู่แป๊บเดียวก็ปั๊มทายาทได้ตั้งหลายตัวจะจริงเท็จแค่ไหนผมว่าไปฟังจากปากผู้ปกครองของแม่วัวสาวเขาดีกว่านะครับ
ก็ดีใจแหละมาตอนแรกก็ไม่ได้นึกว่าเออมัน มาผสมให้เขาบอกผสมไม่ติดผสมไม่ติด แต่ผมผมว่าไม่ติดก็ช่างมันเลยให้มันผสมมันมาปุ๊บเนี่ยถ้าตัวเมียเป็นสัตว์มันก็คว้าเลยถ้าผสมเสร็จก็ มันก็ไปหาตัวอื่นอีก
เดินหนีออกมาแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้กลัวแต่ว่าเกรงใจใช่ไหมล่ะครับคุณลุง
ถอยถอยหน่อย ชักเชือกเสียวมันใหญ่ ตัว
ตอนนี้ที่ผสมติดแน่ๆแล้วสองตัวกำลังจะคลอดอีกตัวนี่เป็นสามตัวที่คลอดแล้วมีหนึ่งตัวครับก็ตอนผสมผมเห็นชัดเจนครับอยากรู้ว่าผสมติดจริงหรือเปล่าก็หลักตามหลักวิชาการก็บอกผสมไม่ได้ก็ผมไม่เชื่อผมก็อยากจะดูก็ติดตามตลอดถามว่าใครเคยมีเห็นแบบนี้หรือเปล่าไม่มีไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
เจ๊ครับพี่ๆเขาไม่ได้สันนิษฐานกันไปเองนะครับว่าแม่วัวที่กำลังตั้งท้องอยู่นั้นลูกในท้องเป็นลูกของพ่อกระทิงแต่พี่เขามีหลักฐานชิ้นสำคัญที่บันทึกเอาไว้ได้นะห้วงเวลาเกิดเหตุจับตาดูกันให้ดีๆนะครับเจ๊ โอ้โห หลักฐานคาตาสักขนาดนี้คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่ามีการผสมพันธุ์ระหว่างกระทิงป่ากับวัวบ้านเกิดขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์ในการติดลูกล่ะครับเป็นไปได้มากแค่ไหนแล้วจะติดลูกกันจริงหรือไม่ไปฟังกันให้ชัดๆเลยครับเจ๊
ได้ครับได้มันตระกูลเดียวกันครับแต่คนละสปีชีส์คนละชนิดแต่เป็นวัวเหมือนกัน คนบ้านเราก็คือตระกูลวัวเหมือนกันมีวัวบ้านวัวพันธุ์วัวกระทิง หรือวัวป่าเนี่ยครับผสมได้
และนักวิชาการที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้ยังได้เน้นย้ำอีกนะครับว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างมากเพราะการที่กระทิงป่าซึ่งมีโครโมโซมอยู่ที่ห้าสิบหกส่วนและวัวบ้านมีโครโมโซมอยู่ที่หกสิบตามหลักวิชาการหากผสมพันธุ์กันแล้วโอกาสที่จะติดลูกนี่มีเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นล่ะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มีความแปลกก็ตรงที่เจ้ากระทิงป่ากับวัวสาวบ้านสามารถผสมข้ามสายพันธุ์จนมีลูกออกมาได้ถึงสิบเอ็ดตัวนี่มันสุดยอดไปเลยนะครับเจ๊ ถึงตอนนี้ก็คงอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับลักษณะของลูกวัวที่มาจากพ่อแม่ต่างสายพันธุ์หน้าตาจะเหมือนพ่อแม่ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ และนี่เลยครับเจลูกผสมฝูงแรกของลุงปราโมทที่ต้องเรียกเป็นฝูงเพราะว่าลุงแกมีแม่พันธุ์ถึงสี่ตัวกระทิงป่าก็ผสมลูกติดตั้งสี่ตัวเลยนะครับแต่ตอนนี้เหลือแค่สองตัวแล้วเพราะว่าตายไปหนึ่งตัวและลุงแกก็ขายไปอีกหนึ่งตัวครับและลูกกระทิงฝูงของลุงปราโมทก็มีหน้าตาแบบนี้ล่ะครับเจ โอ้โห หล่อเหมือนพ่อเลยนะครับเนี่ย มาต่อกันที่ฝูงของพี่อรุณครับพี่แกมีแม่พันธุ์ถึงสิบสองตัวผสมพันธุ์ไปสามตัวแล้วออกมาแล้วหนึ่งตัวแล้วอยู่ในท้องอีกสองตัวครับตัวที่อยู่ในท้องคงยังไม่ต้องพูดถึงเราไปดูวัวตัวที่เพิ่งออกมาได้สามเดือนกันดีกว่าครับ แม่ตัวนี้ท่าทางจะได้แม่นะครับดูสิครับตัวขาวจั๊วเลยทีเดียว และนี่คือฝูงสุดท้ายฝูงของพี่ประทีปพี่แกมีแม่พันธุ์อยู่ตั้งห้าตัวผสมกับกระทิงไปแล้วสามตัวใกล้คลอดเต็มที่แล้วหนึ่งตัวและออกมาดูโลกแล้วหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ขนยาวเหมือนพ่อแต่ลายนี้สิครับยังกับลูกเสือเลยนะเนี่ยเออ ก็เพราะแบบนี้แหละครับที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเมื่อได้ยินข่าวนี้เข้าก็นำแม่วัวมาผูกไว้เพื่อรอให้กระทิงป่ามาผสมพันธุ์นั่นเองครับ
เมื่อวานเอางัวมาผสมกับกระทิง แต่ทีนี้มารู้ทีหลังว่าถ้างัวกำลังเป็นสัดอยู่ กระทิงเขาจะไม่ผสมให้อ่าเพราะฉะนั้นผมต้องแก้ตัวใหม่คือเอากลับไปแล้วก็รออีกประมาณสักสิบแปดวัน เอามาไว้ เพราะว่างัวรอบหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสัดคือยี่สิบวันรอบหนึ่งยี่สิบเอ็ดวันรอบหนึ่ง ก็รอบหน้าจะเอามาไว้ล่วงหน้าสักสามวันก่อนเป็นสัด ครับวันนี้ก็คงจะเอามางัวกลับ
โอ้ยเจ๊ครับเจ๊ผมนี่ขอยกนิ้วให้เลยครับว่าเจ้ากระทิงป่าตัวนี้มีน้ำยามากเหลือล้นจริงๆดูลูกวัวลูกผสมเหล่านี้สิครับสามารถตั้งทีมฟุตบอลได้เลยนะครับเจ๊ ถึงแม้ว่านักวิชาการจะบอกว่ากระทิงป่าตัวนี้อาจจะโดนไล่ออกจากฝูงมาแต่มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยให้กลับเข้าป่าก็คงไม่ไปแล้วล่ะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้ก็ได้กลายเป็นฮาเลมของเจ้ากระทิงป่าไปแล้วล่ะครับ ดูสิครับทั้งลูกทั้งเมียหอมล้อมนวลเนี่ยอบอุ่นน่าดูเลยนะครับเนี่ย แต่วิธีการสังเกตว่าลูกกระทิงแตกต่างจากลูกวัวทั่วไปยังไงดูได้ง่ายๆคือลูกกระทิงจะไม่มีเหนียงที่บริเวณลำคอ ส่วนลูกวัวทั่วไปจะมีเหนียงยาวไปตั้งแต่ลำคอจนถึงต้นขาหน้าเลยนะครับเจ
แล้วก็เขาเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะไปหลังแล้วนะ เขาเนี่ย
อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือที่โหนกหลังครับลูกกระทิงจะมีโหนกหลังยาว
กระทิงเนี่ยเขามันอยู่ระหว่างควายกับวัวนะควายมันจะขึ้นกลม
แต่ลูกวัวทั่วไปจะไม่มีโหนกหลังยาวขนาดนี้หรอกนะครับเจ
สังเกต
และสำหรับบริเวณเขาลูกกระทิงจะโน้มไปทางด้านหลัง ส่วนลูกวัวทั่วไปจะโน้มไปทางด้านหน้านั่นเองครับ
เบื้องนี้ก็ ถ้าเรา
สำหรับวัวกระทิงลูกครึ่งที่ออกมาเป็นวัวสายพันธุ์ใหม่
ล้างเลย
ที่ยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการแต่นักวิชาการที่ดูแลบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่จะมีความแข็งแรงปราดเปรียว
หลังผสมเริ่ม พาไป
มีสีสันแปลกไปจากวัวทั่วๆไปร่างกายจะกำยำใหญ่โตและยังพัฒนาสายพันธุ์วัวบ้านของไทยให้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ
ได้ผสมที่ ก็
ผมว่าในอนาคตอาจจะมีวัวสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งหรือตะกอหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้นะครับเนี่ย และสำหรับพ่อกระทิงป่านั้น นักวิชาการที่ดูแล รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ว่าจะให้วัวกระทิงตัวดังกล่าว อยู่ในพื้นที่หรือจะผลักดันกลับสู่ป่า และอีกแนวทางก็คือนำไปอยู่ที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่า ให้เป็นกิจจลักษณะถาวรไปเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าผลสรุปจะออกมาอย่างไร ผมก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายในการปฏิบัติหน้าที่ และผมก็ดีใจนะครับ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสเห็นกระทิงป่าอย่างใกล้ชิดแบบนี้ ใช่ไหมล่ะครับเจ๊
โอ้โหดูดูไปก็น่ารักดีนะเจ๊นะพ่อรักกันกระหนุงกระหนิงอะนะเอ
ก็ใช่อะสิ
อ
เห็นไหมดูแล้วมันแบบจริงๆแล้วงัวกระทิงเนี่ยมันน่าเกรงขามมากนะแต่พอนี่แหมอันนี้นะเราดูแล้วมันคงจะหล่อมากเลยนะ
โอ้
ถ้าจะพูดถึงเปรียบเป็นมนุษย์นะเนาะ
อืมเนาะแล้วตัวแม่วัวนี่ก็สวยด้วยนะผมว่าจริ่งๆแม่วัวเห็นวัวกระทิงแบบนี้นะก็ต้องมีใจอ่อนกันบ้างล่ะครับแล้วลูกที่ออกมานะน่ารักเห็นไหมสวยเหมือนแม่วัวแล้วก็งามสง่าเหมือนพ่อกระทิงไง
เนาะอืม ใช อืม ใช่ ถูกต้อง
เรียกได้ว่าเป็นวัวพันธุ์ใหม่เลยนะครับแห่งทุ่งตะโกเลยนะครับเนี่ย
แน่นอน
ดูแบบนี้แล้วนะเจ๊ไปเราไปทุ่งตะโกกันครับ
ฮะ จะไปทำไม
ผมอยากไปเซลฟี่กับลูกกระทิง
เหรออืมจริงๆเราก็หน้าเหมือนกระทิงอยู่แล้วนะ
<laughs> แล้วไม่มีเขาไง หรือว่าจะไปนั่งตรงกลางนะแล้วให้ลูกวัวกระทิงล้อมอย่างนี้นะ
เอ อเซลฟี่เซลฟี่